สวัสดีมิตรรักคนชอบเรื่องในวงเล่าวันนี้จะนำเสนอเรื่องปราสาทตาเมือนธม ชื่อนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ชื่อของโบราณสถานที่เก่าแก่แต่เป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมโยงความรักชาติ และความภาคภูมิใจในดินแดนไทยของเรา ในวันนี้เราจะได้ย้อนกลับไปในอดีต และพบกับความสำคัญของปราสาทแห่งนี้ ที่ตั้งอยู่ในดินแดนไทยของเราอย่างชัดเจน ปราสาทตาเมือนธมตั้งอยู่ที่บ้านหนองคันนาตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญที่เชื่อมต่อระหว่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย และประเทศกัมพูชา บริเวณนี้ไม่เพียงแต่มีความสำคัญในเชิงการคมนาคม และการค้าขาย แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศ ทั้งในด้านศาสนาและวัฒนธรรมที่มีมาอย่างยาวนาน จากการสร้างปราสาทในรัชกาลพระเจ้าชัยวันที่ 7 ที่ทรงโปรดให้สร้างบ้านมีไฟตลอดเส้นทางที่เชื่อมต่อเมืองพระนครกับเมืองพิมาย ซึ่งหนึ่งในเส้นทางสำคัญที่ผ่านช่องตาเมืองนี้ก็ถือเป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงถึงการเชื่อมโยงระหว่างประเทศไทย และกัมพูชาในอดีต เส้นทางนี้ไม่ได้มีแค่ความสำคัญในเชิงการค้า แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศที่ผูกพันกันด้วยศาสนา และการเคารพ ในเทพเจ้าพระศิวะ ปราสาทตาเมือนธมในปัจจุบันถือเป็นส่วนหนึ่งของมรดกทางวัฒนธรรมไทย ที่สะท้อนถึงการดำรงอยู่ของอาณาจักรเขมรโบราณในดินแดนไทยอย่างชัดเจน การที่ปราสาทนี้ยังคงอยู่ในดินแดนไทย ในปัจจุบันเป็นการยืนยันถึงความเป็นเจ้าของในดินแดนนี้ และเป็นเครื่องหมายของการรักษามรดกที่มีค่าไว้ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และภูมิใจ ศิวลึงที่ถูกประดิษฐานอยู่ภายในปราสาทนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาฮินดูที่ถือเป็นจุดศูนย์กลางของการบูชาเทพเจ้า ซึ่งถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ถูกสร้างขึ้นในดินแดนไทยแม้ว่าผ่านไปหลายร้อยปี แต่ก็ยังคงแสดงถึงความสำคัญในเชิงศาสนา และจิตวิญญาณที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน ปราสาทตาเมือนธมไม่เพียงแต่เป็นสถานที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของชาติไทย แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความรักชาติและความภาคภูมิใจในดินแดนไทย ที่เรามีอยู่ทุกวันนี้แม้เวลาจะผ่านไป ปราสาทแห่งนี้ยังคงยืนหยัดเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความเป็นเจ้าของที่แท้จริงของแผ่นดินไทย และการรักษามรดกที่สืบทอดมา กราบขอบคุณที่รับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่